สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นิยายเสียงเรื่องสั้นกันนะคะ แม้ชีวิตจะลำบาก สองแม่ลูกก็อดทน และช่วยกันทำมาหากินอย่างสุจริต ตั้งแต่วันที่สามีของนางแตงอ่อนได้ทิ้งหล่อนและลูกสาวไป เขาก็ไม่เคยหันหลังกลับมามองทั้งสองคนอีกเลย แถมยังคงไปมีความสุขกับเมียใหม่ ถึงแม้ว่าสองแม่ลูกจะมีบาดแผลในใจ ที่ถูกผู้เป็นพ่อได้ทิ้งไป แต่ความเข้มแข็งและอดทนของสองแม่ลูก มันกลับเอาชนะทุกสิ่ง เมื่อน้ำโตขึ้น น้ำก็ช่วยแม่ทำงานและขยัน น้ำยอมทิ้งการเรียนและอนาคตของเธอไป ทั้งที่น้ำเองก็เป็นคนที่เรียนเก่ง และสอบได้ที่หนึ่งมาตลอด น้ำมีโอกาสสอบชิงทุน และสามารถทำคะแนนได้อันดับต้นๆ แต่น้ำกลับทิ้งมันไป เพราะสงสารแม่ ถ้าน้ำตัดสินใจเรียนและเห็นแก่ตัวเอง แม่ก็ต้องลำบาก น้ำคิดว่าเธอจะออกมาช่วยแม่ทำงานหาเงิน พอเก็บเงินได้เมื่อไหร่ เธอค่อยเรียนก็ได้ เมื่อน้ำตัดสินใจได้เช่นนั้น เธอจึงสละสิทธิ์ให้กับเพื่อนไป พอน้ำเรียนจบก็ออกมาทำงาน เพราะเธอคิดว่าถ้าหากทนลำบากเป็นเด็กสาวชาวป่าต่อไป ที่ไม่รู้ว่าวันไหนชีวิตถึงจะดีกว่า ต้องอดมื้อกินมื้อ และต้องขยันทำมาหากินมากแค่ไหน ถึงจะทำให้ชีวิตสุขสบาย หลังจากที่พ่อแยกทางกับแม่ น้ำก็คิดในใจมาตลอดว่า จะไม่ขอแต่งงานกับใครทั้งนั้น แม่เมื่อได้ยินที่ลูกสาวคิดเช่นนั้น หล่อนจึงบอกกับลูกสาวว่า คนเราเกิดมาต้นทุนไม่เหมือนกันนะลูก น้ำเองก็เป็นคนดี แม่เชื่อว่าลูกจะต้องได้เจอกับคนดีๆแน่นอน น้ำยิ้มที่มุมปาก และพูดกับแม่ด้วยน้ำเสียงเบาบาง น้ำไม่ได้คาดหวังอะไรมากขนาดนั้นหรอกจ้ะแม่ น้ำไม่อยากแต่งงานกับใครทั้งนั้นละจ้ะ น้ำจะอยู่กับแม่ และน้ำจะไม่มีวันทิ้งแม่ไปมีความสุขคนเดียวหรอกจ้ะ พอแม่ได้ยินคำพูดของลูกสาว หล่อนก็โผล่เข้าสวมกอดด้วยความรัก นางแตงอ่อนสงสารลูกมาก ที่ต้องขาดพ่อตั้งแต่ยังเด็กๆ พอโตขึ้น หล่อนก็หวังว่าลูกจะมีความสุข และมีอนาคตที่ดี เมื่อเวลาผ่านไป น้ำก็เริ่มโตเป็นสาว และนางแตงอ่อนก็ได้สามีใหม่ และหล่อนก็พามาอยู่ที่บ้านด้วยกัน นางแตงอ่อนมีความสุขมาก หลังจากที่หัวใจของเธอแห้งเหี่ยวมานาน ตอนนี้มันกลับกระชุ่มกระชวยมีชีวิตชีวา และมีความสุขมากขึ้น และตอนนี้น้ำก็ได้โตเป็นสาว รูปร่างหน้าตาก็ไม่ธรรมดา เธอขยันทำงาน และเป็นคนฉลาด เมื่อแม่มีคนมาคอยดูแล ไม่นานน้ำก็ย้ายที่ทำงานใหม่ เพราะเธออยากจะหาประสบการณ์ น้ำได้ย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองใหญ่ และดูเหมือนว่าที่นี่จะเป็นที่ที่น้ำคิดอยากจะพาแม่มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันสองคน นั่นก็เป็นความคิดตั้งแต่เธอยังเป็นเด็กๆ จากเด็กสาวที่ไม่มีอะไรเลยสักอย่าง ตอนนี้ชีวิตของเธอก็ได้เปลี่ยนไป น้ำโชคดีมากที่เธอได้เจอกับวันชัย น้ำโชคดีมากที่เธอได้เจอกับวันชัย และเขาก็รักเธอมาก ถึงแม้ว่าน้ำจะไม่มีโอกาสได้เรียนสูงๆ แต่เธอก็ขยันไขว่คว้าหาประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเอง เธอทำงานไปด้วยและฝึกค้นหาความรู้ด้วยตัวเอง จากในหนังสือบ้าง จากโทรศัพท์บ้าง ยิ่งกว่านั้น น้ำเองก็ยังมีพรสวรรค์ เธอสามารถเรียนรู้และจดจำอะไรได้เร็ว พอมาเจอกับวันชัย วันชัยจึงมองเห็นความสามารถของเธอ เขาจึงชวนเธอมาทำงานด้วย พอทั้งสองได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น ทั้งสองคนจึงมีความรู้สึกดีๆให้ต่อกัน ช่วงนี้ น้ำก็มีความสุขมาก เพราะเธอได้อยู่กับคนที่เธอรัก ถึงแม้ว่าในความคิดของเธอจะไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลย เพราะตอนเป็นเด็ก เธอเคยพูดกับแม่ว่า ไม่อยากจะมีแฟนเลย เธอกลัวว่าจะอยู่ด้วยกันได้ไม่นาน แต่ตอนนี้น้ำเข้าใจแล้วว่ามันมีความสุขมากแค่ไหน พอทั้งสองแต่งงานกัน น้ำก็พาวันชัยมาหาแม่ที่บ้าน พอมาทีไร วันชัยก็มักจะปรับความในใจกับแม่ยาย เรื่องเมีย มันจึงทำให้แม่ยายต้องคอยเอาใจลูกเขยเป็นอย่างดี ส่วนหลานสาวของหล่อน เธอก็เป็นเด็กดีและน่ารัก แถมยังมีหน้าตาที่สวยใช้ได้ ใช้ให้เธอไปทำอะไรเธอก็รีบไปทำหมด ไม่เคยเกี่ยงเลย อีกอย่างพอโต เธอก็ช่วยยายหารับจ้าง แถมเงินที่ได้มาก็ยังแบ่งให้กับยายเอาไว้ใช้อีกด้วย หลังจากที่เลิกเรียนแล้ว ทุกวันหลานสาวก็จะช่วยยายหุงข้าว ทำกับข้าวรออยู่ที่บ้าน พอถึงวันหยุด เธอก็จะออกไปสวนกับพ่อกับยาย และหาเก็บผักปลอดสารมาทำกิน เพราะรสชาติที่หวาน สดและกรอบ พอลูกเขยได้ไม่เห็น เขาจึงช่วยสนับสนุนแม่ยายอย่างเต็มที่ เพราะมันสามารถต่อยอดสร้างเป็นอาชีพได้ เวลากลับมาบ้าน ลูกเขยก็ช่วยแม่ยายปลูกผักเอาไว้ขาย ตอนแรกๆ แม่ยายก็ไม่อยากให้ลูกเขยทำแบบนี้หรอก เพราะกลัวว่าลูกเขยจะเหนื่อย แต่ลูกเขยกลับชอบที่นี่มาก บ้านสวน บรรยากาศดีกว่าในเมืองตั้งเยอะ พอแม่ยายเห็นลูกเขยชอบแบบนี้ หล่อนก็ดีใจที่น้ำได้สามีดีๆ แถมยังไม่รังเกียจที่หล่อนมีฐานะไม่ได้ร่ำรวยอะไร พอได้เห็นสภาพที่นี่ ลูกเขยก็ช่วยปรับปรุงพื้นที่ และแบ่งเอามาทำเป็นเกษตรบางส่วน แม่ยายเห็นลูกเขยชอบทำแบบนี้ ต่อมาหล่อนจึงปล่อยให้ลูกเขยได้ทำ และอยากจะทำอะไร หล่อนก็จะไม่ขัดขวาง เพราะสิ่งที่ลูกเขยทำนั้น มันมีแต่ทำให้อะไรดีขึ้น และของทุกอย่างก็สามารถเก็บเอาไปขายได้ ส่วนน้ำก็ต้องเที่ยวไปเที่ยวมา เพราะที่โน่นก็ยังมีธุรกิจที่ต้องดูแล วัน ถ้าแม่อยากจะขยายแปลงผักออกไปอีก และก็หาพวกผักสวนครัวมาลงแม่ว่ามันน่าจะดีนะ อีกอย่างเราจะได้มีเงินเพิ่มมากขึ้น แม่จะได้ไม่ต้องไปรบกวนลูกๆยังไงล่ะ ถ้าแม่อยากจะทำแบบนั้นก็ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะทำแปลงให้แม่เอง เอาแบบทันสมัยดูแลง่ายๆ แม่ก็หาผักมาปลูกเยอะๆเลยนะครับ ส่วนเรื่องทุนผมจะจัดการให้แม่ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเลย ขอบใจลูกมากๆนะ แม่ดีใจมาก ต่อไปบ้านเราจะได้มีผักสวนครัวเป็นของตัวเอง และไม่ต้องออกไปซื้อกินข้างนอกอีกแล้ว คนแก่แบบแม่ก็ต้องหาอะไรทำอยู่ที่บ้าน พอทั้งสองปรึกษากันได้ ลูกเขยก็รีบจัดการทำให้แม่ยายโดยไม่รีรออะไร พอพูด เขาก็รีบจัดการให้ทันที วันชัยเขาก็เป็นคนขยันทำทุกอย่าง ยิ่งตอนนี้มีแม่ยายคอยเปิดทางให้แล้ว เขาก็ยิ่งทำอะไรได้อย่างสบายใจ ผมน่ะก็คิดเอาไว้แบบแม่เหมือนกันครับ แต่ผมไม่กล้าที่จะพูดกับแม่ กลัวว่าแม่จะไม่ให้ผมทำ ผมก็เลยไม่อยากพูดอะไร ผมต้องขอบคุณแม่มากๆเลยนะครับที่เชื่อใจผมกับน้ำ เรื่องแบบนี้แม่ก็ไม่เข้าใจอะไรหรอก พอเห็นลูกๆอยากจะทำและมีความตั้งใจ แม่ก็เลยอยากจะแบ่งให้ลูกทำบ้าง อีกอย่างพวกเราก็มีกันอยู่แค่นี้ ถ้าแม่มัวแต่คิดมาก แม่ก็คงจะไม่มีความสุข ไม่รู้จะห่วงเอาไว้ทำไม ดีกว่าปล่อยทิ้งเอาไว้เปล่าๆพอแม่ยายพูดออกมาแบบนี้ มันก็ยิ่งทำให้ลูกเขยรู้สึกประทับใจ จากที่ไม่เคยสัมผัสชีวิตแบบนี้ แต่เขากลับได้มาสัมผัส เขาคิดว่าเขาโชคดีมากกว่า ถ้าผมไม่มีแม่กับน้ำคอยอยู่ข้างๆ ผมก็คงไม่คิดได้แบบนี้หรอกครับ ผมต้องขอบคุณแม่กับน้ำมากกว่า ที่ทำให้ผมได้ทำอะไรแบบนี้ เพราะมันทำให้ผมได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ จากที่ไม่เคยได้ทำมาก่อน มันคือความภูมิใจและความอดทนครับแม่ แม่ยายพอได้ยินที่ลูกเขยพูดแบบนี้ หล่อนก็ดีใจมาก ที่ลูกเขยไม่ทิ้งหล่อนกับหลานไปอีกคน ในใจของแม่ยายตอนนี้ หล่อนก็รู้สึกมีความสุขมาก จากเมื่อก่อนที่เคยลำบาก ต้องดิ้นรนหาเช้ากินค่ำกับลูกสาวสองคน แต่พอมาถึงตอนนี้ ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไป ตั้งแต่สามีของหล่อนทิ้งหล่อนไป ก็ไม่มีใครเลยจนกระทั่ง น้ำโตเป็นผู้ใหญ่ และเธอต้องขอบคุณสามีเก่าที่ทิ้งไป และทำให้เธอได้มีชีวิตที่ดีในวันนี้ วัน แม่ว่าจะปลูกข้าวโพดเพิ่มด้วยนะลูก จะว่ายังไง พอจะทำแปลงเพิ่มให้แม่ได้ไหมล่ะ อีกอย่างแถวหมู่บ้านของเราก็ยังไม่มีใครปลูก ถ้าเราแบ่งทำสักแปลง ก็จะได้ผลผลิตเยอะอยู่นะ พอแม่ยายพูดแบบนี้ ลูกเขยที่นอนอยู่ที่เปลก็ลุกขึ้นไปเปลี่ยนชุดเก่าๆทันที และดูท่าทางของเขาจะชอบมาก ที่ได้เห็นแม่ยายกล้าทำในสิ่งที่หล่อนไม่คิดที่จะทำมาก่อน วันก็เดินตั้งหน้าตั้งตาลงไปดูบริเวณที่จะเตรียมปลูกข้าวโพดให้กับแม่ยายทันที แม่ครับ ผมว่าถ้าทำแค่นิดเดียวมันจะเสียเวลาเปล่าๆ ผมว่าเราลองทำสักไร่ดีไหมแม่ น้ำเราก็มี อีกอย่างมันก็ดีกว่าทิ้งที่ดินตรงนี้เอาไว้เปล่าๆ ปลูกเอาไว้สัก 2-3 เดือนก็ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตของมันแล้ว พอถึงตอนนั้นก็ค่อยเปลี่ยนมาทำนาต่อ แม่ว่ายังไงล่ะครับ ถ้าผมจะทำแบบนั้นให้น่ะ เออ มันก็เป็นความคิดที่ดีนะลูก แม่ก็แล้วแต่ลูกเลยนะ ถ้าลูกคิดว่าทำแบบไหนมันดีกว่ากัน ลูกก็จัดการให้แม่เลย เดี๋ยวแม่จะออกไปหาซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดมาไว้ปลูกนะลูก หลังจากที่แม่ยายได้คุยกับลูกเขยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันก็ได้ลงมือทำตามที่แม่ยายต้องการทันที เขาก็เริ่มรู้สึกดีมาก ที่เห็นแม่ยายยอมรับในสิ่งที่เขาตั้งใจที่จะทำให้ ต่อไปนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาก็จะไม่ไปไหน วันก็ตั้งใจเอาไว้แล้วว่า จะอยู่ที่นี่กับแม่ยายและลูกของเขา ช่วงนี้น้ำเองก็ไม่ค่อยมีเวลา ไปไปมามา เพราะเขาปล่อยให้น้ำจัดการธุรกิจที่บ้าน ส่วนเขาก็มาคอยช่วยเหลือแม่ยายที่นี่ แถมเขายังทำบ้านหลังเล็กๆเอาไว้หลายหลัง เพื่อครอบครัวของเขาด้วย และเพื่อนๆที่สนิทที่อยากจะมาเที่ยวพักผ่อนกับบรรยากาศบ้านนอกแบบนี้ แม่ยายของเขาก็เริ่มที่จะเชื่อลูกเขยทุกอย่าง ไม่ว่ายังไง หล่อนก็ไม่ขัดอะไรเลย เพราะหล่อนก็มั่นใจแล้วว่าลูกสาวได้สามีดี และดูแลทุกคนได้ นิยายก็จบลงไปแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของลูกเจี๊ยบไดอารี่ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ